สวีดัสสวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ที่น่ารักทุกคนค่ะ ก็มาอีกแล้วนะคะ คลิปการสอนในยุคโควิด ก็ยังไม่หายไปจากประเทศไทยสักที อันนี้ก็วันเข้าพรรษาพอดีเลยค่ะ แต่คุณครูก็ต้องมีภารกิจที่จะต้อง ให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ ไม่เสียเวลาเลยละกันเนาะ ไปจนที่วันนี้ที่เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาพีทาโกรัสนะคะ เป็นเนื้อหาท้ายๆแล้วนะคะของเรื่อง พีทาโกรัสของเราเนาะ ทีนี้ โจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ ค่อนข้างที่ยังจะง่ายๆกันอยู่นะคะ เพราะว่า คืออยากให้นักเรียนได้เรียนรู้แบบง่ายๆกันไปก่อนเนาะ อันดับแรกเลยนะคะที่นักเรียนจะเห็นก็คือเสาธง ของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีความสูงไหมคะ โจทย์ปัญหาก็ชื่อว่าโจทย์ปัญหาแหละนะคะ แน่นอนก็ว่าต้องมีความยาก ทีนี้ยากขนาดไหน แต่ถ้าเรามีพื้นฐานที่ดี ก็ถือว่าเป็นเรื่องง่ายๆ ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราจะมาวาดรูปกันก่อนเลยเนาะ เสาธงของหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ มีความสูง 10.5 เมตร เด็กชายไม้แหลมนะ ยืนห่างจากโคนเสาธง 12 เมตร เด็กชายไม้แหลมดึงเชือกจากเสาธงถึงที่เขายืนอยู่ ถามว่าเชือกจะยาวประมาณเท่าไหร่ สังเกตเห็นเขาใช้คำว่าประมาณค่ะ แสดงว่าอาจจะหาได้ไม่เป็นจำนวนเต็มเนาะ เอามาวาดรูปกันก่อนดีกว่านะคะ อันดับแรกเราจะมาวาดเสาธงกันก่อนนะ เสาธงแน่นอนก็ต้องปักกับดินหรือปักกับพื้นซีเมนต์ถูกไหมคะ เสาธงโดยปกติเขาก็จะมี ข้างล่างนี้เรียกว่าโคนเสาธง ซึ่งอาจจะมีไม้ค้ำอีกสัก2อันเพื่อไม่ให้มันล้มเนาะ โอเคค่ะ เขาบอกความสูงเรามาว่า 10.5 นะคะ 10.5 แล้วเขาบอกว่ามีเด็กชายไม้แหลมเนี่ยนะคะ น่าจะหัวแหลมด้วยเช่นเดียวกันเนาะ โอเค เรามาดูว่าเขาจะแหลมขนาดไหนนะคะ อันดับแรกเลยเราวาดรูปเด็กชายไม้ แหลมนะ ยืนอยู่ห่าง จากโคนเสาธง แสดงว่าเวลาเขายืนห่างจากโคนเสาธงก็คือตัวนี้ เนี่ยค่ะ 12 เมตรนะคะเขาต้องการอยากทราบนะ โดยอาจจะมีเชือกสักเส้นหนึ่งมัดติดจากปลายใช่ไหมคะยอดเนี่ย จนมาหาที่เขายืนอยู่ เขายืนอยู่ตรงไหนล่ะ ก็มาถึงตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่คือเชือก นะนักเรียนจินตนาการเอาเองว่ามันคือเชือกนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้เรามาดูว่าเชือกนี้จะยาวประมาณเท่าไหร่ สิ่งที่นักเรียนเห็นอันดับแรกเลยค่ะ คือรูปของสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมในที่นี้แน่นอนตามพื้นฐานตัวนี้มันต้องตั้งฉาก ไม่งั้นเสาธงก็ไม่สวยงาม ถูกไหมคะ พอตั้งฉากปุ๊บ อ๋อ พีทาโกรัสของเรานั่นเอง สิ่งต่อไปก็ต้องมาแทนว่า ตัวนี้เรียกว่าด้านยาว ตัวนี้เรียกว่าด้านตั้ง ส่วนตัวนี้เรียกว่าด้านนอน ทำยังไงดีคะ ก็แน่นอนค่ะ สูตรพีทาโกรัสบอกเอาไว้ว่า ถ้าเราอยากทราบด้านไหนก็เอาด้านนั้นขึ้น แต่ก็ต้องไปศึกษาสูตรและจำสูตรให้ดีนะคะ ตอนนี้เรามาดูสูตรมาตรฐานง่ายๆ ต้องการหายาวอยู่แล้วเอายาวขึ้นก่อน เพราะนั้นยาวยกกำลังสอง เท่ากับตั้งยกกำลังสองบวกนอนยกกำลังสอง แทนค่าลงไปตามที่ เขาบอกมา ทีนี้ตัวเนี้ย คุณครูขอใช้เป็นตัว แปร ซึ่งตัวแปรนักเรียนอาจจะใช้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วแต่ความเหมาะสมเนาะ หรือว่าความถนัด ครูใช้เป็นตัว m m ยกกำลังสอง ตั้งแล้วก็มาดูว่าเลขอะไร เลขคือ 10.5 ยกกำลังสอง บวกกับอะไรคะ นอน นอนก็คือ 12 ยกกำลังสอง แทนค่าลงไป โอเค ตัวนี้ก็ยังเป็น m เหมือนเดิม ตัวนี้ยกกำลังสอง ทีนี้มีปัญหาแล้วล่ะ ดังนั้นนักเรียนขา คนไหนไม่คล่องอย่าไปใช้เครื่องคิดเลขบ่อยๆ จะทำให้นักเรียนนั้นคูณเลขไม่ได้ ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะนั้นฝึกคูณเลขแล้วกันนะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนคูณทศนิยม1ตำแหน่ง กับทศนิยม1ตำแหน่งด้วยกันดูนะ มาดูกันก่อนเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดคูณกันแบบนี้หนูต้องทำยังไง อันดับแรกหนูเขียนจุดไว้ตามโจทย์บอกนั่นแหละ แต่ไม่ต้องสนใจจุด เราคิดว่ามันคือ 105คูณ105 คูณเลยแล้วกันนะคะ 5 5 25 ใส่ 5 ทด2 5คูณ0ได้ 0 บวกอีก 2 เป็น 2 5 1 5 0 ทีนี้มันเป็น 0 นะคะ นักเรียนเนาะใส่ 0 2 ตัวได้เลย นะคะ เอาแม่ 1 เลยนะ เอาต่อไปคูณ 1 เลยนะ 1คูณ5ได้ 5 1คูณ0ได้ 0 1คูณ1ได้ 1 ตามลำดับ บวกกันเลยนะคะ โอเค5บวก0ได้ 0 2บวก0ได้ 2 5บวก0เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 0บวก1ได้ 1 และก็ 1 ไม่มีตัวบวกนะ เอามาใส่ 110ไม่ใช่นะคะ เอามาใส่ 11,025 ทีนี้มันมีจุดอยู่เห็นไหมคะ การใส่จุดก็คือการนับมารวมกัน ข้างบน1ตำแหน่งข้างล่าง1ตำแหน่งรวมกันก็กลายเป็น2ตำแหน่งใส่จุดไว้ที่นับ1นับ2ถอยหลังขึ้นไป โอเคค่ะทีนี้มาตรงนี้12ยกกำลัง2คือ12คูณ12มันก็ได้144นะคะจับบวกกันนะจับบวกกันต่อไปก็เป็น บวกกันก็นักเรียนสามารถมาบวกตรงนี้ได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นสมุดคิดเลขของเราอยู่แล้วนะคะทีนี้114ไม่มีจุดใช่ไหมคะเราสามารถเติมจุดแล้วใส่0 0ได้ เนาะโอเคครูก็จะใส่บวกไปตามนี้นะจุดบวกจุดก็ได้ตรงจุดกันตรงนี้4บวก0ได้4 4บวก1เป็น5 1บวก1เป็น2โอเคเอามาใส่ตรงนี้เลยค่ะ 254.25 เวลาอ่านนะคะนักเรียน ข้างหน้าเราจะอ่านตามหลัก254แต่ข้างหลังเราจะอ่านเป็นตัวนะคะจุด25ไม่ใช่อ่านว่าจุด25นะคะ 254.25 นะคะนี่คือค่าของ m โอเคไหมคะ m ยกกำลังสองนะคะแต่ทีนี้สังเกตเห็นไหมคะว่ามันเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง วันนี้คุณครูจะขออนุญาตให้นักเรียนนั้นช่วยหาทศนิยมนะตอบให้เป็นทศนิยมถ้า ประมาณได้ไหมให้ประมาณแบบนี้นะคะคือตอนนี้จะฝึกให้นักเรียนนั้นคูณเลขทศนิยม1ตำแหน่งก่อนเนาะ นะคะเพราะนั้นแต่คำตอบมันเป็น2ตำแหน่งใช่ไหมล่ะคะก็แสดงว่าเราต้องการหาทศนิยมที่มี1ตำแหน่งมาคูณกันถึงจะได้2ตำแหน่งนะ 254.25 มาดูต่อเลยแล้วกันนะคะ เมื่อกี้เราหาเอาไว้คือ 254.25 เพราะฉะนั้นหมายความว่าไง นักเรียนต้องหาอะไรไม่รู้แหละที่เป็นทศนิยม1ตำแหน่งคูณกันแล้วให้ใกล้เคียง 254.25 ที่สุดถูกไหมคะดังนั้นนักเรียนคิดต่อ ถ้านักเรียนไปทำ การบ้านหรือแบบฝึกหัดที่ทำครูนะคะวิธีคิด อันดับแรกครูขามันหาตำแหน่งเลยนี่คงจะยากเอาเป็นจำนวนเต็มก่อนได้ไหมเนี่ยเอาจำนวนเต็มก่อนค่ะถูกต้องแล้วเอาจำนวนเต็มคูณกันก่อน15คูณ15เนาะ5 5 25ใส่5ทด2 5 1 5บวก2เป็น7ใส่0 1ตัวนะคูณด้วยหลัก10 5 1 5 1คูณ1ได้1เอาบวกกันนะบวกกันได้5เป็น12ทดมา โอเคได้225โอ้ยดูห่างกันจังเลยเนาะอย่างนั้นเราลองมาขยับเป็น16ดีกว่า16ก็คือ6คูณ6ก่อนนะอ่ะคูณไป6 1 6เป็น6บวกอีก3เป็น9นะคะใส่0 1ตำแหน่ง6 1 6 1คูณ1ได้1โอเคค่ะบวกกันต่อเลยนะ เนาะขออนุญาตไปเร็วนะ โอเค256คู่ค้ามันเกินแต่มันเกือบจะได้แล้วค่ะเนี่ยนะดังนั้นทำยังไงดีเอ้ามันห่างไปนิดเดียวเองค่ะนักเรียนเพราะมันห่างไปนิดเดียวเอ๊ะสันนิษฐานยังไงดีให้มันเป็นทศนิยมที่ทำให้เรานั้นเดาเลขได้ง่ายเพราะมันห่างแค่2แต้มนักเรียนก็ลองใช้ 15.9 เหตุผลทำไมเป็น 15.9 เพราะว่า 15 มันคือ 225 แต่ 16 มันคือ 256 ถ้านั้นนักเรียนเอา 16.9 ไม่ได้ หรือ 16 กว่าไม่ได้ เพราะมันเกินไปแล้วนะเห็นไหมคะ แสดงว่ามันอยู่ระหว่างอะไรคะ อยู่ระหว่าง 15.1 ถึง 15.9 นี่แหละค่ะ แต่ไม่รู้ตัวไหน เพราะนั้นวิธีการเดาคือมาเดาจากเลข 2 ตัวนี้แหละ สังเกตเห็นไหมคะว่าตัวนี้ 225 โอ้โห ดูห่างกันมากเลย แต่นี่คือ 256 256 ก็แสดงว่าอีกนิดเดียวเองอะเนาะจะได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราเอาเป็น 15.9 คูณ 15.9 ดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะ 15.9 กับ 15.9 ว่าเราจะคูณแล้วได้อะไร อย่างที่ครูบอกว่าคุณครูขออนุญาตว่า แบบฝึกหัดในรอบนี้ขอให้นักเรียนฝึกคูณเลขทศนิยมก่อนนะ ถ้านักเรียนไม่ได้เนี่ย มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะไปเรียนเรื่องต่อไปได้นะคะ เดาเลขขึ้นมาเลยเพื่อให้ความเร็วนะ 15.9 คูณ 15.9 ย้ำอีกครั้งเหมือน 159 คูณ 159 โอเค 9 9 81 9 5 45 บวกอีก 8 เป็น 53 งงไหม ไม่งงนะ 9 5 45 นะ โอเค 9 1 9 บวกอีก 5 เป็น 14 ใส่ 0 1 ตำแหน่งต่อไป 5 นะคะ 5 9 45 ใส่ 5 ทด 4 ตัดตัวนี้ทิ้งใส่ 4 ด้านบน 5 5 25 บวกอีก 4 เป็น 29 ทดมา 5 1 5 บวกอีก 2 เป็น 7 โอเค คนไหนที่ไม่ได้ห้ามกระโดดข้ามเด็ดขาดนะคะ เพราะนั้นดูไปเรื่อยๆเนาะ ครูจะพยายามพูดให้เร็วขึ้นนะคะ โอเคนะ ต่อไปแม่ 5 เสร็จแล้ว ต่อไปมาดูที่แม่ 1 1 ในที่นี้อยู่ในตำแหน่ง 100 เพราะนั้นใส่ 0 2 ลูก 1คูณ9ได้ 9 1คูณ5ได้ 5 1คูณ1ได้ 1 เราลองมาบวกกันดูนะคะว่ามันจะได้ไหม เพราะ 15.9 ถือว่าเลขเยอะที่สุดแล้วนะ ใส่ 1 5บวก3เป็น 8 นะ บวกกันต่อเลย 9บวก9เป็น 18 18บวกอีก 4 เป็น 22 โอเค ต่อเลยนะคะ2บวก1บวก7ได้ 10 เนาะ 10บวก5เป็น 15 แล้วก็1บวก1เป็น 2 เขายอม2ตำแหน่งเพราะตัวบนมี1ตำแหน่งตัวล่างมี1ตำแหน่งใส่2ตำแหน่งนับถอยหลังขึ้นมา คำตอบที่ได้ 252.81 โอเคค่ะ ถือว่าไม่เกินละ แต่อาจจะสามารถ ถ้านักเรียนขยันคือมันจะสามารถคิดต่อได้โดยการที่คือเพิ่มเป็น2ตำแหน่ง จะทำให้ใกล้เคียงตัวนี้มากที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นคุณครูขอให้นักเรียนตอบเลยว่าดังนั้น m ยกกำลังสองที่เรากำหนดค่าออกมาว่า 254.25 เราก็ประมาณออกมาจากที่เราคิดได้ก็คือ 15.9 ยกกำลังสองคือคูณกัน2ตัว ดังนั้น m ตัวเดียวคือ 15.9 15.9 แต่อย่าลืมว่า m ของเราคืออะไรคะ m ของเราคือเชือก เขาถามว่าเชือกจะยาวประมาณเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็ต้องตอบให้เป็นภาษาไทยด้วยเนาะ โอเค ดังนั้น เชือก ยาว ประมาณ นักเรียนก็เขียนต่อยาวไปเรื่อยๆนะ ประมาณ 15.9 เมตรนั่นเองค่ะ ก็ได้คำตอบออกมานะคะ อยากให้ใช้คำว่าประมาณ จริงๆคำว่าประมาณเนี่ยนักเรียนต้องประมาณเป็นจำนวนเต็มเนาะ แต่ในนี้ละครูอยากให้นักเรียนลองฝึกคูณทศนิยม1ตำแหน่ง ดังนั้นก็ขอให้ใช้คำว่าประมาณ 15.9 เมตรละกันค่ะ นะคะ จริงๆคำว่าประมาณเป็นจำนวนเต็มนะ โอเคค่ะ จบค่ะนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาฝึกกันง่ายๆด้วยโจทย์แบบแค่ให้นักเรียนนั้นฝึกวาดรูปและฝึกการประยุกต์สูตรก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวไว้ต่อไปเราก็จะมาเรียนโจทย์ปัญหาที่ยากขึ้นกว่านี้อีกนะคะ เพื่อการนำไปใช้ในม.ต่อไปนะคะม.ปลาย หรือถ้าคนไหนที่จะไปสอบเพื่อที่จะเข้าในระดับม.ปลาย นักเรียนก็สามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคาบต่อไปครูก็จะได้ลงคลิปเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาที่ยากกว่านี้ให้นั่นเองเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันนะคะ อาจจะพูดเร็วไปนิดนึงเพื่อไม่อยากให้คลิปมันยาวจนเกินไป นักเรียนไม่เข้าใจในตอนไหนหรือตรงไหน นักเรียนก็ย้อนกลับไป อย่าลืมจดบันทึกลงในสมุดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดมาเจอกันเมื่อสถานการณ์ดีขึ้น คุณครูจะตรวจสมุดด้วยเนาะ เหตุผลที่อยากให้จดเพราะว่าเวลานักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนไม่ต้องพึ่งพาในการดูมือถือตลอดเวลาจะทำให้สายตาน้องเสียนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ